คืนฝนตกหนัก สถานีตำรวจอำเภอเล็กๆ เงียบผิดปกติ ไฟนีออนกระพริบเป็นจังหวะ ร้อยเวรดาบตำรวจภพนั่งเข้าเวรดึกคนเดียว เสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสีดังสม่ำเสมอ จู่ๆ วิทยุสื่อสารก็มีเสียงซ่า ก่อนจะมีเสียงผู้หญิงแผ่วเบาพูดว่า ช่วยด้วยค่ะ ห้องขังหลังสุด ภพสะดุ้ง เพราะเขาเช็คแล้วว่าคืนนี้ไม่มีผู้ต้องหา เขาคว้าไฟฉาย เดินไปตามโถงยาว กลิ่นอับชื้นคละคลุ้ง ประตูห้องขังหลังสุดปิดสนิท แต่มีรอยน้ำหยดเป็นทางยาวออกมา เหมือนมีใครอยู่ข้างใน ใครอยู่ข้างใน เขาตะโกน เสียงสะท้อนกลับมาอย่างว่างเปล่า ทันใดนั้น เสียงเคาะ ก๊อก ก๊อก ดังจากด้านในช้าๆ ภพค่อยๆ เปิดประตู แสงไฟฉายส่องไปเจอผู้หญิงในชุดนักโทษเก่า เปียกโชก ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาแรงฉาน เธอยิ้มทั้งที่น้ำตาไหล เขาขังหนูไว้ที่นี่ แล้วหนูก็ไม่ได้ออกไปอีกเลย ภาพในหัวภพแล่นวาบ คดีหญิงต้องสงสัยเสียชีวิตในห้องขังเมื่อ 10 ปีก่อน ถูกสรุปเป็นอุบัติเหตุ ทั้งที่ญาติร้องเรียนว่าโดนซ้อม ไฟทั้งสถานีดับพรึบ ความหนาวเย็นแผ่ซ่าน เสียงโซ่กระทบกันดังขึ้นรอบตัว ภพถอยหลังสะดุดล้ม พอไฟติดอีกครั้ง ห้องขังก็ว่างเปล่า เหลือเพียงรอยมือเปียกน้ำบนผนัง พร้อมข้อความเขียนด้วยหยดน้ำว่า ความจริงยังอยู่ รุ่งเช้า ผู้กำกับภพนั่งนิ่งหน้าห้องขัง มือกำเอกสารคดีเก่าแน่น ตั้งแต่นั้นมาทุกคืนฝนตก เวรดึกจะได้ยินเสียงเคาะเบาๆ เตือนให้จำว่า บางคดี แม้ปิดแฟ้มไปแล้ว แต่ผีความจริงยังไม่เคยถูกปล่อยตัว